I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมซาโจ้นะครับอยู่ที่เดิมครับผมร้านบีโกไบค์จังหวัดขอนแก่นนะครับซื้อขายบิ๊กไบค์มือ2ทุกรุ่นนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชม Honda CBR 650R นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2022 นะครับผมจัดมาให้แบบเต็มๆครับผมรถใหม่มีของแต่งนะครับ ราคาเล้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมของแต่งไปทีละจุดละจุดนะครับผมเริ่มจากชุดหน้าเลยนะครับผม ก็มีชิวหน้านะครับเป็นชิวหน้าลมดำนะครับมีอุดกระจกนะครับผมไล่น็อตเป็นสีน้ำเงินมานะครับโช้คนะครับได้เป็นโช้คหัวกลับนะครับผมตรงสีของกระบอกโช้คเนี่ยเป็นทำ power coat มานะครับผมเป็นสีเทานะครับส่วนล้อนะครับล้อเป็นทำสีทองมานะครับผมติดสติกเกอร์มาเชสซินี่นะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ กาดหม้อน้ำติดตั้งมาเรียบร้อยครับ ส่วนด้านบนนะครับผม ด้านบนมีกันสะบัด RCB นะครับผมเป็นของแท้นะครับ มีกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับผม แค่ 2,000 กิโลนะครับผม 2,133 กิโลเองนะครับผมรถใหม่ๆปี 2022 นะครับท่อนะครับเป็นท่อ Akrapovic นะครับครอบคาร์บอนครับเป็นปลายดาบนะครับ ท่อใบนี้เป็นท่อ full นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับมี quick shifter นะครับคันนี้มี quick shifter นะครับผมสามารถเตะขึ้นได้เลยโดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่งคันนี้นะครับผมของแต่งก็ราวๆอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับผม คันนี้นะครับผมใครสนใจนะครับผมทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0966653555 นะครับ ไลน์นะครับผม C666/555 นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ
My meds, no, I'm not giving up, no, I'm not giving.